สวัสดีนะทุกคน วันนี้เรานั้นจะมาสอนการตั้งค่าให้เหมือนกับคอมนะทุกคน อันดับแรกเราจะต้องเข้าเกมไปก่อนนะทุกคน เกมไหมครับ Let's go เข้าแล้ว อันดับแรกเราต้องเข้าไปตรงนี้นะทุกคนจากนั้นก็บอกว่าอันอันที่สองนะทุกคน จากนั้นก็ค่อยเลื่อนๆแล้วจากนั้นก็ค่อย เลื่อนๆเลื่อนๆนะทุกคนจนถึงแบบว่าวิดีโอใช่ไหมทุกคน แล้วหลังนั้นก็ค่อยเลื่อนๆจนเราเจอไอ้คำตรงนี้นะทุกคน คำว่าปกติโปเกตทุกคน เนี่ยทุกคน มันจะมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนอย่างเงี้ย แบบ จะต้อง ปรับ ปรับแค่หมดธรรมดา มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน แต่ถ้าเกิดทุกคนอยากตั้งค่ามันเหมือนกับคอมใช่ไหมทุกคน เราต้องการ อย่างนี้แล้วนั้นก็ต้องเลือกออกจากโปเกตเป็นคลาสสิกนะทุกคน นะทุกคน ตรงนี้ทุกคน อันนี้มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน คลาสสิกอะ แถมตรงนี้เหมือนด้วยนะทุกคน ดีค่ะ ต่อไปนะทุกคน วิธีที่เรานั้นจะทำให้ มือเราแบบ ทุกคนเห็นว่าทุกคนว่ามือเราอะ แบบว่าคือมันแบบว่าคือมันขยับได้ แต่ บางคนนะอันที่เขาอยากแบบว่ามือไม่ขยับอะยูทูบเบอร์บางคนแล้วจะซึ่ง แล้วซึ่งสมมติว่าถ้าเกิดเราอยากได้อะจะต้องกดไปที่วิดีโอ แล้วเรานั้นก็ต้องกดไปตรงไปตรง V I E W ทุกคน แล้วก็ B O B I N G ทุกคน เราให้เรากดปิดแล้วทุกคน โอ๊ยตาย อืมคลิปแค่นี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วก็ทุกคน Goodbye แล้วเจอกันที่คลิปใหม่นะทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย ว่าแต่นะซอมบี้นายจะตะกัดกัดเราทำ